ทั้งหมดแปดร้อยค่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงคะแปดร้อย ฉันซื้อแค่นมข้นหวานนะคะ
อะไรนะ ฉันขอดูของในถุงหน่อย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ แกขโมยของฉันแน่ๆ
นี่อย่ามามั่วนะคุณมากล่าวหาว่าฉันเป็นขโมยเนี่ยมีหลักฐานหรือเปล่าระวังเถอะฉันจะฟ้องข้อหาหมิ่นประมาท
ได้หลักฐานเหรอ
เฮ้ย
ไหนเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนฮะเอาออกมาเดี๋ยวนี้บอกให้เอาออกมาไง
โอ๊ยทำอะไรเนี่ยปล่อยนะปล่อยฉันช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
โอ๊ย
แอนหยุดเดี๋ยวนี้นะใครสั่งให้เธอทำแบบนี้กับลูกค้า
ผู้หญิงคนนี้ซื้อของตั้งเยอะตั้งแยะแต่ว่าทำไมในถุงมันเหลือแค่นมข้นกระป๋องเดียวก็ไม่รู้ค่ะ
เออขอโทษนะคะฉันขอดูถุงหน่อยได้ไหมคะ แอนเธอนอนน้อยจนเบลอหรือเปล่าเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าในถุงมีอยู่แค่เนี้ย
ใช่ค่ะแถมเธอเนี่ยยังกล่าวหาว่าฉันเป็นขโมยนะคะส่งเสียงดังจนฉันเนี่ยอายคนทั้งร้าน
ต้องขอประทานโทษแทนพนักงานของฉันด้วยนะคะ
คุณกระหลัด จะไปขอโทษมันทำไมคะมันโกหก
นี่เธอยังไม่หยุดอีกใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะฟ้องให้หมดตัวเลยดีไหม
ใจเย็นๆค่ะคุณเดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะแอนขอโทษคุณลูกค้าเดี๋ยวนี้
คุณกระหลัดมันขโมยของจริงๆนะคะ
แอนถ้าเธอยังไม่หยุดฉันจะไล่เธอออกเอาไหม
แต่ว่า กระเป๋า มันต้องซ่อนของไว้ในกระเป๋าแน่ๆเลยค่ะ
เออคุณลูกค้าคะฉันขอดูในกระเป๋าหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะเอาไปอยากดูเนี่ยก็ดูเลย มีไหมล่ะของอ่ะ
เออไม่มีค่ะ แอนเธอทำฉันเสียหน้ามากนะฉันจะตัดเงินเดือนเธอเป็นการทำโทษ
โหคุณกระหลาดเงินเดือนได้นิดเดียวเองอะค่ะยังจะตัดอีกเหรอคะ
ก็เธอก่อเรื่องหาเรื่องลูกค้าขนาดเนี้ยอีกหน่อยร้านฉันก็เจ๊งนะสิรีบขอโทษลูกค้าเร็วเร็วเข้า อ้าวคุณลูกค้าหายไปไหนแล้วล่ะ
ขนมที่วางอยู่ตรงนั้นก็หายไปด้วยค่ะ
จริงด้วย
ฉันบอกแล้วว่ามันเป็นขโมย
ก็รีบตามไปสิเร็วเข้า
ค่ะ
โอ๊ย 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 โอ๊ย
เรียบร้อย
สุดยอด
พี่บิวมันตามพี่มา
หยุดนะเว้ยไอ้หัวขโมย ไปดิ เฮ้ยบอกให้หยุดไง
พี่บิวหนูหมดแรงแล้ว เราต้องหนีอีกนานแค่ไหนอะ
พี่ว่าเราน่าจะหนีรอดแล้วนะ
ฝันไม่เหอะ
เฮ้ย
แกหนีไม่พ้นหรอกยา
โอ๊ย
จับได้แล้ว
ชีต้าหนีไป โอ๊ย
มานี่เลยถ้าเกิดว่าแกไม่ตามฉันไปดีๆเนี่ยแกจะไม่ได้เห็นหน้าพี่สาวของแกอีก
โอ๊ย
ลุกขึ้น ไป
โอ๊ย โอ๊ย
พวกแกขโมยของร้านฉัน
อ่า จะมากล่าวหากันลอยๆไม่ได้นะคะ มีหลักฐานหรือเปล่า ว่าไง
ค้นตัวมัน
คราวเนี้ย ฉันจะจับแกแก้ผ้า แกหนีไม่รอดแน่
อย่าทำพี่หนูนะ
ไม่เป็นไรชีต้า ถ้าพวกแกเนี่ยอยากเห็นฉันแก้ผ้ามากนักเนี่ย ได้ เดี๋ยวฉันแก้ให้ดู แต่ขอบอกไว้ก่อนนะ ว่าถ้าไม่เจออะไรเนี่ย ฉันฟ้องกลับแน่ มีไหม
ไม่มีค่ะ คุณกระหลัดคะ มันต้องซ่อนไว้ที่เด็กคนนี้แน่ๆเลยค่ะคุณกระหลัด
อย่าทำหนูนะ
แอนพอเถอะเด็กตัวแค่นี้จะไปซ่อนอะไรได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็จับตัวพวกมันสองคนเนี่ยส่งตำรวจเลยค่ะ
จะกล่าวหาใครก็ต้องมีหลักฐานแต่นี่เราก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
แล้วทำไมไม่เปิดกล้องวงจรปิดดูล่ะคะ
คุณท้าฉันเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันท้าคุณ แล้วคุณล่ะคะ กล้าเปิดกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
แอนเปิดกล้องวงจรปิด
เออ เฮ้ยใช่แล้วค่ะใช่แล้วคุณกระหลัดสงสัยฉันคงจะจำผิดอะค่ะสองคนนี้ไม่ได้ขโมยของหรอกค่ะ
แต่ขนมที่เคาน์เตอร์ก็หายไปนะ เปิดกล้องวงจรปิดฉันอยากจะรู้ว่าใครเอาไป
เออคือว่า
เปิดเร็วสิ
เออ ขอบคุณค่ะ
หยุดภาพ ซูมสิ
แอนซูม แอนมีอะไรจะพูดไหม
เออคือว่า
ไม่ต้องพูดหรอกค่ะ ดูเลยดีกว่า
อย่ายุ่งกับกระเป๋าฉันนะ
ทำไม กลัวคนเห็นหลักฐานเหรอ ชีต้า จัดไป
แอนนี่แกเองเหรอที่เป็นขโมยอ่ะ แกทำให้ฉันโดนร้องเรียนจนไม่มีหน้าไปพบใครอีกแล้วอ่ะไม่น่าล่ะเวลาฉันบอกให้เช็คกล้องวงจรปิดอ่ะก็บอกว่าเช็คแล้วไม่เจอไม่เจอ
ฉันกับน้องเนี่ยเห็นกับตาเลยนะคะ แต่กลัวพูดไปแล้วไม่มีคนเชื่อค่ะ ฉันก็เลยต้องหาวิธีที่ทำให้คุณเนี่ยเปิดกล้องวงจรปิด ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้เรื่องราวมันวุ่นวายค่ะ
ไม่เลยค่ะฉันสิคะที่จะต้องขอบคุณคุณ ฉันจะได้จับนางแอนส่งตำรวจค่ะ
ไม่นะเว้ยเฮ้ย จะหนีไปไหนล่ะ บอกให้ปล่อยไง ปล่อยดิวะ โทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ ฉันจะจับมันไว้อย่างนี้แหละค่ะ จนกว่าตำรวจจะมา ปล่อยดิวะ บอกให้ปล่อยนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอยู่เฉยๆปล่อยดิวะ โอ๊ยหยุดโอ๊ยโอ๊ยจะดิ้นอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย